I'm waking up to ash and dust. I
จะโอมกันเลยเหรอเนี่ย
นะครับ
กันวะเนี่ย
แล้วก็มีการไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้นะครับจาก
โหลุ้นด้วยกันเลย ก็อยู่ที่สเต็ปแล้วนะไอ้เหี้ยกูลาคีภาพตัวนึงแพ้ละ
จันทบุรี โดยทางผู้ว่าและแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี
อ้าวมันลาสองผ้าสองตัว
ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจันทบุรี
อ้าวพายุโอ้โหโดนเต็มเต็ม
เชื่อมโยงกับการ
โอ้โหสเต็ปพายุพี่มันโหดเกินเนาะ
แต่ก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อไปแล้วสามคนนะครับวันนี้มีการส่งไปเล่นพนัน
ไม่เอา
ที่ตำบลแสนตุ้ง
ยิงมาเลยเลย
ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นต้องกลับจากจังหวัดตราดพร้อมกับเพื่อนไปเล่นพนันต่อ
แมวไทยอัม
เชนสมัยฟ้าวะ
นา
อย่างนี้น่าจะบวกวิน
ง่ายว่า และเก้าห้าออก ไปเล่นพนันเหมือนกันที่บ่อนเนินสูง จนรุ่งขึ้นก็คือสิบหกธันวาคม มีอาการครับและพอรู้ข่าวว่า ติดเชื้อที่จังหวัดระยองก็เลยไปตรวจ
ฮะ
ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
สเต็ปยาโอเรามันต่างกันนะน้อง
ครับก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตรงนี้แหละ
เออเพื่อนผม เฮ้ยทำจริง
เจ็ดรายคลองแคเจ็ดรายบางแคห้ารายครับและมีการระบาดในโรงงานรองเท้าบางขุนเทียนเจ็ดราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
ลงไปซ้อนกูลงซ้อนมีอันติไหม มีเตะ มาแล้ว ฮึบ เอากูเอา กู ดับเบิลยู ไปแล้ว สวยเพื่อน มีคิวอีกสามสองหนึ่ง
จะได้อีกแล้ว
น่าจะให้คิวเนาะ
ไม่เป็นไรกูได้ตัวตัวชัตดาวน์ป่ะ แบ่งกัน อะไรวะเคน จากหัวว่างั้น
กูลองไปซ้อนกูมีเตะมีเตะเปล่า
ไปกูเหรอ
ได้ได้นะอย่างนี้กูอย่างนี้กูมั่นใจมากว่าได้ได้เฮ้ยเล่นเลย
โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูแตกเพื่อนไม่รอดหรอก
เฮ้ยเพื่อน ไม่กูต้องรอด
เฮ้ยเพื่อนกูรอดเพื่อนเอาเหี้ยดูหน้ามาเดี๋ยวหน้ามาไอ้สัส
กูจะเอาเพจมันให้ดู
เดี๋ยวหน้ามากูอ้า เพื่อนมึงเก็บออกดิโอ้โอ้ไม่เอาเพจ โอ้โหสนิกเวฟไม่โดนคีบโอ้โห
เอา คีมันเอลพิวเกินอ่ะ
อ๋อคีบมันพิ้วใช่ป่ะมันไม่ใช่เพราะมึงไม่แม่นใช่ไหม บามังกรไป
แฟบ
เวลหกกำลังเก่งเลย ทำมิ่งเวลเวลหก
ไม่มีสมัยอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนดูโซนให้
เขียนตัวหลอก
ดึงมาเพื่อน โอเค ข้างเปล่า แตก จ้า
แต่ว่าในขณะนี้เรื่องของสะเก็ดไฟจากลำคอนั้นก็สามารถจัดการ
อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยหลอนนะเพื่อนเฮ้ยพายุโอ้โห เฮ้ยมึงมึงเกินไป อ๋อเพจละ มึงเกินไปมึงเกินไปเพื่อน มึง skill Q บวกกับนี่เหรอเฮ้ยเอาแบงค์ เพื่อน มึงไม่มาแจกเลนกูเฉยเลยมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงสร้างแรงมึงสร้างสมดุลเหรอไอ้สัตว์
ไม่ทางของตัวอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เคนมันล่อไปสามคิวแล้วกูศูนย์เนี่ย
ไปไปไปเล่นมังกรตอนเนี้ยศัตรูเจ็บหนักเลยเอามังกรไม่ใช่ได้เราอะตอนเนี้ยโคตร timing กูเนี่ยได้ของมึงก็ได้ของเห็นไหม สองตัวได้อะไรมีเคนได้ดักเบดแบบแบบไม่แปลงร่าง กูเอาอะไรไปสู้ สู้ไม่ใช่ได้
เฮ้ยเปิดเลยปะ
เปิดเลยไม่ต้องกลัวไปไงก็ชนะ
เปิดเลยนะ
โซนเอง เฮ้ยทำยุโดนเต็ม <laughs> แม่นเกิน แม่นเกินหรือไปหรือเปล่า เมื่อกี้กูแม่นเกินป่าวะ
เฮ้ย แม่นจริงแม่นจัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยยิงมันเพื่อนยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังมันนั่นน่ะ
เฮีย หลังเต็มเลย
ทำไมกูเป็นโดน
มามากูกูมีของไอ้สัตว์บวกกูเยอะอ้าวอ้าวมึง
ไม่ชัด
เอาอะไร แล้วไอ้เหี้ยไพ่มึงลาสองตัว ตันเอา เหี้ย
เฮ้อเฮ้อ เหรอเฮ้ยไปแล้ววะ
อ้าวไม่โดนแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ยไปแล้ววะ ไปแล้ววะ ไปแล้ววะ แล้ววะ หุยแฟด
พายุโอ้โหมึงต้องวินวอลเลยอ่ะโอ้โหแบบไม่งั้นโดนพายุกูตอดอ่ะ พายุ โอ้โห โอ้ โอ้โห
เฮ้ย
เกินไปเปล่าวะ
เราไม่เอาเรื่องจาก
โอ้โหนิดเดียว ก็ปล่อยลิฟต์ให้โอมกัน ก็จะไฟเราไม่ชนะ
เฮ้ยมอร์กาน่า
เพราะว่าโอต้องไปการป้อม
มอร์กาน่าน่ะมอร์กาน่า
เฮ้ยโยน่า
เพื่อนกลัวมังกรแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย เอาโยน่าอะไรเนี่ย โยน่าอะไรเนี่ยโอ้โยน่าตีหมดแล้ว
กลับบ้านเอาของก่อนไม่ไหวละ
โยน่าตีแล้วนะ ลิฟไม่ได้ชนแต่เราได้มังกรคุ้มปะล่ะ
เก้า เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วเขาก็ยืนยันว่ากำลัง ไม่ฉีดวัคซีนแน่นอน
สวยจ้าจ้า
เขายืนยันว่าเขาไม่
อีกในสองคนนี้เองปั่นเลย
สำหรับบราซิลนี้ถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว
อุ้ย
เจ็ดล้านห้าแสนคนเสียชีวิตสะสม หนึ่งแสนเก้าหมื่นคน
โอ้เยอะเกินไอ้เหี้ย โอ้มันเยอะเกินนะดิเพื่อน ตับอีกตัวโอ้โหโดนฮิวเรียบร้อย
ปั๊บปั๊บ ช้า
ก่อนนะครับมาตรการนี้บังคับใช้กับผู้เดินทางมาจากด้วย
โอ้เหี้ย
เวลานี้ครับ
ดอก
ยังคงเจอกับการระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อย คนยอดผู้ติดเชื้อสะสม กว่า สองแสนสอง พันคน
จะทำร้ายทุกคนในเกมนี้โดยการเอา
เพิ่ม ห้าสิบคนครับส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดโอซาก้าเคียวโกะไอจิและเกียวโตนะครับยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด
แบบ
สามสิบสาม
เอาผมกลับมาไหมเนี่ย
ที่เนี่ยครับแสดงความสำคัญ หกร้อยหกสิบคนครับ
โอ้
แล้วอัปเดตประเด็นใหญ่ในญี่ปุ่นมีนักการเมืองคนแรกของญี่ปุ่นที่เสียชีวิตจากการติดนายทหารเนี่ยเริ่มมีอาการ
เพื่อนเพื่อนเราโดนว่ะ โอ้โหมันกดอันตีหมดแล้ว
เพื่อน ใส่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 
สนใจเปล่า
ไม่มีอันติแต่ว่าน่าจะได้ ค่อยๆเป็นค่อยไปน่าจะสู้ได้อยู่
ว่า
สวยจัด โอ้ย หนีไปไหน ดู
อุ้ยเอาเอา
What
<laughs> มาอยู่ที่เดิมปะ มึงดูนะเว้ย
กูแซดว่ะ
จังหวะเทพ เฮ้ยมึงช่วยตีดิ
ไม่มีบอร์ดอ่ะ
เฮ้ยว้าเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยโอ้โหมาทำอะไรกูทำอะไรที่นี่โอ้
ได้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  อุ้ย ไอ้บ้า ห่วย เฮ้ย
เอ้ยระวังมันจะโดดข้ามแพงเอาไม่โดดแล้วข้ามไม่ได้ โอ้เมื่อกี้เหมือนจังหวะโยนแต่ก็ไม่โยนนะฮะ นี่เป็น
เมียนตีเป้าเมียนตีเป้าอยากหล่อเท่ไหม
มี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  เอาว่ะ อุ้ยอ่ะปลาแตกก่อน
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Going harder, we are more than numbers, standing in this.